กลุ่มกรรมการและสมาชิกสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยนายประมุข ยาโสภา ประธานสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละคร นางสาวสุบัน สะดินดำ พนักงานบัญชีสถาบันการเงิน และคณะกรรมการสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละคร ได้นำเอกสารวาระการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 พร้อมข้อบังคับของสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละคร เข้าพบนายพีรพล สุธงษา เกษตรอำเภอหนองไผ่ ในฐานะนายทะเบียนจดตั้งกองทุน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 โดยมีวาระการประชุม 6 วาระ โดยเฉพาะในวาระที่ 3 เรื่องเพื่อพิจารณาซึ่งประกอบด้วย 3.1 รายงานฐานะทางการเงินของสถาบันการเงินเพื่อพิจารณางบดุลปี 2567 และ 3.2 เรื่องเพื่อพิจารณาเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการชุดใหม่ เนื่องจากชุดเดิมได้หมดวาระลง โดยสมาชิกเข้าร่วมประชุมเป็นผู้เสนอชื่อ และใช้วิธียกมือให้คะแนน หลังจากที่ได้ประธานและคณะกรรมการดำเนินการสถาบันการเงินชุดใหม่เสร็จสิ้น ในที่ประชุม ประธานที่ถูกเลือกขึ้นใหม่ได้นำเอกสารที่เตรียมมา ขอให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติ โดยเอกสารดังกล่าวไม่ผ่านมติที่ประชุมของคณะกรรมการดำเนินงานชุดที่ยังรักษาการทั้ง 14 คนแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ได้บรรจุไว้ในวาระการประชุมใหญ่ในคราวนี้ด้วย จึงทำให้ในขณะนั้นคณะกรรมการชุดเดิม พยายามที่จะขออธิบายถึงขั้นตอนการแก้ไขระเบียบข้อบังคับให้กับสมาชิกรับทราบ แต่ในขณะนั้นไม่สามารถอธิบายได้เนื่องจากมีสมาชิกบางกลุ่มส่งเสียงโห่ร้องขัดขวางการอธิบายของกรรมการชุดเดิม ดังนั้นจึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีการปลุกระดมสมาชิกให้มาลงมติในที่ประชุมใหญ่หรือไม่ ซึ่งคณะกรรมการชุดเดิมได้รู้สึกถึงความไม่โปร่งใสและเป็นธรรม จึงได้เดินทางมาพบกับเกษตรอำเภอหนองไผ่ในฐานะนายทะเบียน เพื่อปรึกษาหารือแนวทางแก้ปัญหา เนื่องจากที่ผ่านมาได้เคยมีกรรมการทำเงินหาย และการบริหารก็ทำให้สถาบันการเงินขาดทุน เมื่อตนเข้ามาบริหารก็สามารถมีเงินไปใช้หนี้ การเงินหมุนเวียนมีสภาพคล่องเป็นปกติมาถึงปัจจุบัน จากนั้นคณะของนายประมุข ยาโสภา ประธานสถาบันการเงินคนเก่า ได้ไปยื่นคำร้องต่อศูนย์ดำรงธรรม ที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ และได้เดินทางไปพบกับนายศักรินทร์อุ่นใจหัวหน้าหน่วยท่าแดง ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรตำบลท่าแดง โดยนายศักรินทร์อุ่นใจหัวหน้าหน่วยท่าแดงกล่าวว่าการประชุมใหญ่ที่ผ่านมาตนไม่สามารถตอบได้ว่าถูกต้องหรือไม่ แต่อย่างไรก็ดีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามข้อบังคับของสถาบันการเงินและได้มีการรับรองอย่างชัดเจนคณะกรรมการชุดใหม่ถึงจะเข้าบริหารงานได้แต่เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าอาจเข้าเกณฑ์ขาดคุณสมบัติในหมวดที่ 1 วงเล็บ 5 ส่วนเรื่องอื่นๆขอให้ตนได้ตรวจรายงานการประชุมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างละเอียดก่อนและจะมีการนัดพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินการต่อไป
คือประเด็นแรกนะครับ คือเขามาขอแก้ไข ข้อระเบียบข้อบังคับ ตามระเบียบแล้วที่จะแก้ได้ก็เข้าที่ประชุมของคณะกรรมการในปัจจุบันครบทุกคน แล้วก็มีเสียง2 ใน 3ถึงจะแก้ได้ แล้วก็เอามาบรรจุที่วาระการประชุม แต่พอผมจะ อ่าน ข้อบังคับ คนของเขาก็ โหเลย ไม่ให้มีเสียงออกเลย มันไม่สามารถจะ ชี้แจงข้อระเบียบบังคับ ให้สมาชิกทราบได้ ที่เขาขอแก้ระเบียบนี่ถ้าเป็นประโยชน์ส่วน สถาบันผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ผมเห็นว่า จะขอแก้ระเบียบเพื่อ จากจะให้พนักงานคนที่เขาไม่พอใจออก คือเขาไม่พอใจกันในการส่วนตัวนะครับ แต่เขาเรื่องงานไปยุ่ง แล้วก็เขาเสนอคนที่มีประวัติไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็ห่วงว่าถ้าเขาเคยทำแบบที่เขาเคยผ่านมา ผมในฐานะผู้ไปเซ็น ทุนกู้ของธกส.มา ผมก็ห่วงว่าผมจะต้องใช้หนี้แทนเขา ถ้าอย่างนี้ผมก็อยากจะไปทางคุยกับทางธกส.ให้เขาเปลี่ยนคนรับผิดชอบคือ กรรมการคนปัจจุบันให้รับผิดชอบนี่คนอันนี้ตรงนี้ แล้วเป็นห่วงอีกว่า ถ้าสถาบัน เกิดยุบ ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ ก็กลัวว่า สมาชิกที่ฝากเงินหรือ ทำออมสวัสดิการเนี่ยเขาเสียเงินไปมากแล้วเขาไม่ได้เงินคืนเนี่ย ผมก็เป็นห่วงตรงนี้ครับ ที่จริงตัวผมแล้วไม่มีปัญหาหรอกห่วงอย่างเดียวคือต้องรับสภาพหนี้แทนเขา แต่ห่วง ไอ้สมาชิกตั้ง1,000 กว่าคนนะครับ
เข้ามา ปรึกษาท่าน นายทะเบียนเกษตร เพื่อที่จะปรึกษาหาทางออกเรื่องปัญหา ของสถาบันการเงินชุมชนตำบลเพชรละครนะคะ ก็คือมีปัญหาอยู่ณตอนนี้คือเหมือนกับว่าคณะกรรมการดำเนินงานไม่ว่า จะชุดที่ผ่านมาหรือว่าชุดที่จะดำเนินงาน ในการดำเนินงานของเขา มันเหมือนกับไม่สุจริต ค่ะ ก็เลยมาปรึกษาหาทางออกว่าเราจะสามารถทำยังไงที่จะให้ ในการดำเนินงานของสถาบันไปในรูปแบบที่ เป็นผลประโยชน์ให้กับชุมชน แล้วก็ทำให้สถาบันตั้งอยู่ได้เพื่อที่จะช่วยเหลือชุมชนต่อไป ค่ะ
ครับวันนี้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็ได้มาปรึกษานะครับเนาะในเรื่องของการดำเนินงานของคณะกรรมการนะครับที่ ดูแล้วเหมือนจะ ไม่ถูกต้องนะครับเนาะก็คือจริงๆแล้วก็คือทาง สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็จะดูแลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับก็เป็นในเรื่องของนายทะเบียนนะครับแล้วก็ให้ทางคณะกรรมการได้ไปบริหารจัดการในเรื่องของกลุ่มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อไหนที่มันส่อในเรื่องของการทุจริตหรือว่ามีในเรื่องของกฎหมายนะครับก็ได้แนะนำให้ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับได้ ปรึกษานะครับเนาะกับทางศูนย์ดำรงธรรมเพื่อที่จะ ขอคำปรึกษากับทางทนายนะครับเพื่อที่จะมาช่วยของคณะกรรมการกลุ่มนะครับที่ ให้มีการดำเนินการที่จะช่วยเหลือสมาชิกนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มในเรื่องของการกู้เงินนะครับซึ่ง อาจจะมีทำให้สมาชิกที่ฝากเงินหรือฝากหุ้นไว้นะครับประสบปัญหาในเรื่องของขาดทุนหรือว่าไม่ได้ เงินคืนนะครับก็จะได้ให้ทาง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหนองไผ่นะครับแล้วก็ได้หาในเรื่องของนักกฎหมายนะครับเนาะมาเป็นพี่เลี้ยงหรือ แล้วก็ให้คำปรึกษา ที่มีความถูกต้องต่อไปครับ